แม่ทำแกงโลกทำผักเสียงนะคะ วันนี้ไอก็จะเตรียมมาทำการในเมนู แกงส้มนะคะ ก็จะเตรียมยานั้นนะคะ แล้วก็เตรียมหมูใส่ในแกงส้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ โอเค เราก็จะทำให้เดือดก่อนเลยนะทุกคนก็ อันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนใส่หมูไว้ให้นะคะ แม่ไอ้ทำกับข้าวร่อยมากนะทุกคน แล้วก็แม่ไอ้ก็จะใส่เป็นลูกนาวไปเลยนะคะลูกนาวนี่ต้องคั่นแล้วนะทุกคนก็คือไม่ได้มาสำเร็จรูปอันนี้คั่นเองนะคะ กับกับมือเลยนะคะ แล้วก็คนๆนะคะ ให้มันเข้ากันเพราะว่า เราใส่ไปเนาะโอเค เราก็คนๆให้เข้ากันเลยแกงส้มมันก็จะเปรี้ยวๆนะคะออกเปรี้ยวๆรอบนี้เราจะทำเป็นแกงส้มหมูนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมากินกับข้าวนะคะ ต้องกินข้าวช่วยร้อนๆเท่านั้นทุกคนถึงมันจะได้แรงออกนะคะ ต่อไปเราก็จะแกงส้มนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีลูกตอนะคะ เออแม่อ้อยได้มาแล้วก็มีแตงมีถั่วแล้วก็มีหมูทอดนะคะ ส่วนหนึ่งเอาไปทำหมูทอดนะคะ จากทำแกงส้มไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย